เรื่องย่อละคร เหนือพรหมลิขิต เรื่องราวของผู้หญิง3คนที่แตกต่างกันสุดขั้ว2คนคือพี่น้องร่วมสายโลหิต อีกหนึ่งนั้นคือเด็กสาวผู้โดดเดี่ยว ซึ่งโชคชะตาชักนำให้ทั้งสามได้มาผูกพันกันทว่าเมื่อเวลาผันผ่าน เส้นทางชีวิตกลับพลิกผัน พร้อมกับเรื่องราวความรัก ความแค้น และแผนร้าย ที่จังหวัดโคราช รสรินอยู่กับรัตนาผู้เป็นแม่เพียงลำพัง รัตนาทำมาหากินตัวเป็นเกลียว เที่ยวสรรหาสินค้ามาขายกลุ่มแม่บ้านและห้างร้านต่างๆ เพราะต้องการส่งเสียให้รสรินได้เข้าโรงเรียนที่ดีที่สุดในจังหวัด รัตนามักพร่ำสอนให้รสรินฟังเสมอว่า ลูกผู้หญิงจะเอาตัวรอดได้จะต้องเด็ดเดี่ยวและยืนหยัดให้ได้ ไม่ต้องหวังพึ่งผู้ชาย ทั้งยังสอนให้รสรินซื่อสัตย์ไม่เอาเปรียบลูกค้ารสรินกลายเป็นเด็กสาวที่แข็งกร้าว มีความคิดเป็นของตัวเอง ไม่ชอบสุงสิงกับใคร รสรินไม่อยากเป็นนักขายตรงเหมือนแม่ เพราะมีความใฝ่ฝันอยากเป็นนักดนตรีวงโยธวาทิต ซึ่งรัตนาไม่สนับสนุน รสรินคิดว่าแม่ไม่สนใจความฝันของตนจึงทะเลาะกับแม่บ่อยครั้ง จนทนไม่ไหวคิดหนีไปตายเอาดาบหน้า ชุน เพื่อนชายคนสนิทที่รสรินไว้ใจที่สุดเท่านั้นที่คอยให้กำลังใจ ชุนแอบชอบรสรินแต่ไม่กล้าจีบเพราะเป็นเด็กขี้อายรสรินสนิทกับชุนมาก เพราะชุนคอยช่วยทำการบ้าน เป็นลูกไล่ ยอมเป็นเครื่องระบายอารมณ์เวลาที่รสรินไม่สบายใจ เป็นคนเดียวที่รู้จักนิสัยของรสรินดีที่สุด เฮียใช้พ่อของชุน เป็นเจ้าของร้านวัสดุก่อสร้างใหญ่ เฮียใช้เป็นพ่อไม่มีน้ำใจที่คอยช่วยซื้อสินค้าต่างๆของรัตนา และคอยช่วยเหลือรัตนาอยู่เสมอ วันหนึ่ง รสรินไปขอพรจากย่าโม ขอให้รัตนาอนุญาตให้ไปแข่งวงโยธวาทิตที่เธอคัดตัวผ่านแล้วในวันนั้นเด็กสาวได้พบกับอินทุออนและอัญชิตา สองพี่น้องที่เพิ่งย้ายจากกรุงเทพมาอยู่กับญาติในเมืองโคราช อินทุออนมีบุคลิกตรงข้ามกับรสรินทุกอย่าง เป็นคนอ่อนแอ ขี้กลัว ใจอ่อน หนักไม่เอาเบาไม่สู้ เพราะอินทุออนโตมากับครอบครัวข้าราชการที่มีฐานะมั่งคั่ง เมื่อพ่อกับแม่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตกระทันหัน จึงทำให้อินทุออนและอัญชิตาต้องย้ายไปอยู่กับน้า ซึ่งทำเรื่องขอเป็นผู้จัดการมรดกส่งผลให้ความเป็นอยู่ของอินทุออนกับอัญชิตาค่อยๆเปลี่ยนไปกลายเป็นคนอาศัย เพราะอุไรน้าสาวมักจะเอาเงินทองจากกองมรดกมาบำรุงครอบครัว และลดค่าใช้จ่ายต่างๆของอินทุออนกับอัญชิตาลง สองพี่น้องมักโดนเพื่อนใหม่กลั่นแกล้งเสมอ บ่อยครั้งที่รสรินต้องเข้ามาช่วยอย่างเสียไม่ได้ อัญชิตารู้สึกทึ่งกับความเก่งไม่กลัวใครของรสริน และพยายามติดสอยห้อยตามจนรสรินรำคาญวันหนึ่ง อินทุออนโดนน้าเขยลวนลาม รสรินเข้าไปช่วยไว้ทัน แต่ก็หนีกลับบ้านโดยทิ้งสองสาวพี่น้องไว้ ทั้งคู่ไม่รู้จะทำยังไงต่อจึงหนีออกจากบ้าน พอดีกับที่รสรินก็หนีจากรัตนา เพราะโกรธที่แม่ไม่ให้ไปแข่งดนตรี แล้วชะตาชีวิตก็พาให้ทั้งสามคนมาเจอกันในยามคับขัน เพราะอินทุออนกับอัญชิตากำลังจะโดนคนร้ายล่อลวงจับตัวไป แต่รสรินก็เข้ามาช่วยอีกครั้ง ในขณะที่กำลังแย่ เฮียใช้กับชุนก็มาช่วยได้ทันเฮียใช้พาทั้งหมดไปที่บ้านรัตนา พอดีกับที่อุไรเอาตำรวจมาตามจับรสรินข้อหาทำร้ายร่างกายสามีตนเองแต่อัญชิตาก็บอกให้พี่สาวที่เอาแต่ร้องไห้บอกความจริงกับทุกคนไปว่าโดนน้าเขยปลุกปล้ำสุดท้ายอุไรต้องยอมกลับไปแต่ขอฝากหลานๆไว้บ้านรัตนาหนึ่งคืนรุ่งเช้ารัตนาก็พาเด็กๆไปส่งแต่กลับพบว่าอุไรกับสามีขนของหนีไปเกลี้ยงรัตนายอมให้สองพี่น้องอยู่ด้วยโดยมีข้อแม้ว่าทั้งสองคนต้องช่วยทำงานหาเงินมาจ่ายค่ากินอยู่สองสาวดีใจมากแต่รสรินกลับเซ็งอินทุออนและอัญชิตากลายเป็นสมาชิกครอบครัวของรสรินเวลาผ่านไปรสรินยอมเปิดใจและกลายเป็นเพื่อนรักกับอินทุออนส่วนอัญชิตาก็เห็นรสรินเป็นไอดอลและเลียนแบบรสรินทุกอย่าง รสรินตั้งใจจะเรียนให้สูงที่สุดเพื่อจะได้งานที่ดีเป็นที่นับถือของคนทั่วไปจะได้ไม่ต้องเป็นเซลล์เหมือนแม่แต่แล้วความหวังก็ต้องดับวูบเมื่อแม่เกิดอุบัติเหตุเข้าห้อง ICU ก่อนแม่จะเดินทางรสรินทะเลาะตัดขาดความสัมพันธ์แม่ลูกเพราะจับได้ว่าแม่ไปมีความสัมพันธ์กับเฮียชัยและพานโกรธชุนด้วยที่รู้ทุกอย่างแต่ไม่ยอมบอกตนรสรินเสียใจและความจริงเรื่องพ่อที่แม่ไม่เคยบอกรวมถึงความจริงที่แม่ทำงานหนักเพื่อตนเองก็ค่อยๆเผยออกมาตนยิ่งเสียใจมากรสรินตั้งใจสู้และตั้งใจจะเป็นเสาหลักครอบครัวแทนแม่เธอตัดสินใจหยุดเรียนและให้อินทุออนกับอัญชิตาไปเรียนรสรินสานต่องานขายตรงของรัตนาอย่างเต็มตัวเฮียใช้ขอเข้ามาช่วยเหลือโดยการอาสาพาทุกคนย้ายไปอยู่ที่บ้านเมื่อรัตนาได้ออกจากโรงพยาบาลเพื่อที่เขาจะได้ช่วยดูแลรัตนาได้แต่แล้วเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเมื่อเกิดเหตุแก๊สระเบิดเพลิงไหม้โกดังวัสดุของเฮียชัยเฮียชัยถูกไฟคลอกตายส่วนชุนแม้ไม่พบศพแต่ตำรวจก็สันนิษฐานว่าร่างแหลกละเอียดเพราะแรงระเบิดรสรินเสียใจแทบบ้าแต่ก็ต้องพยายามยืนหยัดให้ได้ความเป็นยอดนักขายของรัตนาช่วยทำให้รสรินมีฐานลูกค้าที่มั่นคงอินทุออนกับอัญชิตาให้สัญญาว่าจะไม่มีวันทิ้งรสรินจะช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวรสรินตั้งใจจะเปิดตัวครีมตัวใหม่เพราะได้สูตรเด็ดมา โชคชะตานำพาธนากรชายหนุ่มเจ้าเล่ห์ที่เคยมาหว่านเสน่ห์สาวๆซึ่งกำลังโดนมาเฟียตามทวงหนี้กลับมาเจอทั้งสามสาวอีกครั้งธนากรรู้ว่าอินทุออนมีสมบัติจึงออกอุบายช่วยอินทุออนทวงคืนกรรมสิทธิ์ในที่ดินและเงินจำนวนหนึ่งของพ่อแม่กลับคืนมาจากน้าอุไรอินทุออนตั้งใจจะเอาเงินไปลงทุนขายครีมกับรสรินตามที่เคยวาดฝันกันไว้แต่ธนากรกลัวอดเงินจึงล่อลวงอินทุออนด้วยความรักเธอเชื่อที่ธนากรบอกทุกอย่างความเป็นเพื่อนมาถึงจุดแตกหักเมื่ออินทุออนหนีไปกับธนากรและยังขโมยเอาสูตรเครื่องสำอางไปอีกด้วยความแค้นของเพื่อนรักจึงเริ่มต้นขึ้นเวลาผ่านไปรสรินกลายเป็นผู้บริหารหญิงที่มีชื่อเสียงรสรินได้เจอกับชายหนุ่มชื่อชานนท์ที่เธอรู้สึกคุ้นเคยและมาทำให้ใจหวั่นไหวแต่เขากลับมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่เธอไม่รู้ด้านอัญชิตาที่หลังจากออกจากบ้านรสรินก็ตัดขาดกับพี่สาวแล้วเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นปลายฟ้าพอเรียนจบก็กลับมาสมัครงานที่บริษัทของรสริน มนุษย์เรามักดิ้นรนแสวงหาชื่อเสียง วิ่งตามความฝัน พยายามเอาชนะโชคชะตา โดยลืมสิ่งที่มีค่าที่สุด นั่นคือความผูกพัน มิตรภาพ และความจริงใจ รสริน หญิงสาวที่ยังรอคอยการแก้แค้นเอาคืนผู้ที่หักหลังอย่างอินทุออนกับธนากร ชีวิตของพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อไป ต้องติดตามชม ออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา 20:30 น.และวันเสาร์ถึงอาทิตย์ เวลา 20:25 น.ทางช่อง 3 เริ่มตอนแรกวันศุกร์ที่ 25 เมษายนนี้